ท่ามกลางพื้นที่เนินเขาและสวนป่ามีน,มนาข้าวน่ารักตะมุตะมิที่พี่น้องเกษตรกรผู้ขยันขันแข็งแห่งจังหวัดพังงาช่วยกันลงแรงปลูกและดูแลรักษาว่าแต่ว่าเขากําลังทําอะไรกันอยู่ครับนี่ผู้ดการแทงซักนะคะมันจะม,มีไม้ซองอันปักลงไปบนดินที่มันกําลังมีความชื้นกระบอกไม้ไผ่หรือว่าทอพีวีซีบรรจุเม็ดข้าวลงไปผู้ยอดยต้องมีความชํานาญร้งถึงสี่เม็ดถ้าใส่หมากก่อข้าวมันจะย่อยมันจะเติบโตยะ อ๋อครับที่นี่เขาปลูกข้าวกันแบบนี้นี่เองคือหย่อนเมล็ดข้าวลงในหลุมเล็กๆตามแบบข้าวไร่ในพื้นที่เนินเขาว่าแต่ที่นี่เขาปลูกข้าวอะไรกันหรือครับกงล่างนี้เป็นต้นกําเนิดข้าวหลายดอกข้าว้องเรานะคะคุณลักษณะของมันคือเมซี่แดงอมน้ำตาลอมม่วงเป็นข้าวทีมีประโยชน์สําหรับผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ว่ากาลังจะประชิญกับโรคใช่แล้วครับข้าวไร่ดอกขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันมะเร็ง และสารอาหารที่มีประโยชน์อื่นๆมากกว่าข้าวทั่วไปและเป็นข้าวที่มีอัตลักษณ์จนได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ซึ่งปลูกและแปรรูปในพื้นที่อำเภอตะกวดทุ่งอำเภอท้ายเหมืองและอำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับหลายท่านคงสงสัยว่าทําไมจึงชื่อข้าวไร่ดอกคาปาซุยเป็นผู้เอาข้าวนี่มาปลูก ก็คิดเราจะจ้างชื้ออะไรดีแต่บังเอิ้นว่า่วงนั้นนะ่ะดอกค่าข้า,ขาที่เราทำโพต้มยำนะคะมันกับรังอโดอกซึ่งลักษณะของมันน่ะคล้ายๆกับข้าวตัวนี้ซึ่งปลาแล้วก็ทีมงานข้องแกะได้ั้งชื่อข้าวว่ะข้าวไรดอกค่านั่นก็เป็นต้นกําเนิดข้องข้าวายนี่ตั้งแต่น,นั่นเป็นต้นมานะคะ ครับต้องขอขอบคุณป้าสวยและทีมงานที่อุตสาหะพันข้าวดีๆอย่างข้าไร่ดอกขาพังงามาปลูกให้พวกเรารับประทานกันซึ่งนอกจากเมล็ดดีสีสวยกลิ่นหอมฟุ้งเหมือนใบเตยแล้วยังมีแร่ธาตุสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายอายุยืนสดชื่นจับใสชัยโยโหยิ้วแน่นอนครับเมื่อโมรลานที่ก็บอกว่าเราฟุ้งยู่ล่างบ้านแต่มันหอมถึงหน้าบ้านพอลกษณะเขามันถึงเหมือนใบเตย